ลำไย ขอแจงชัดๆถ้าคลิปเป็น AI แล้วทำไมถึงยอมจ่าย2ล้าน หลังลำไยไหทองคำได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังมีผู้ส่งคลิปมาให้ตนมากมายยืนยันคลิปหลุดที่ได้ดูไม่ใช่ตนเองแน่นอนบางส่วนเป็นคนหน้าเหมือนและบางส่วนเป็นคลิปจาก AI ทำขึ้นมาระบุว่า ขอบคุณพี่ๆที่ทยอยส่งข้อมูลมาให้เรื่องคลิปนะคะ คนส่งมาให้หนูเยอะมากๆว่ามีคลิปออกมาแล้ว หนูดูหมดแล้วที่พี่ๆส่งมา ไม่ใช่หนูนะคะไม่แน่ใจว่า AI หรือคนหน้าเหมือน โดยเธอได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมว่า หลายคนเข้าใจผิดว่าถ้าคลิปเป็น AI แล้ว ยอมจ่ายทำไม2ล้าน AI ในโพสต์หมายถึงคลิปที่ใครก็ไม่รู้ทำขึ้นมา ลงในเน็ตหลอกให้คนไปดูค่ะมีทั้ง AI และหน้าเหมือนหลายคลิป ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนตามหาแต่ทำให้คนที่เห็นบางส่วนเข้าใจผิดว่าเป็นหนูค่ะ คลิปต้นเรื่องไม่ใช่ AI ยังไม่ได้หลุดจ้า ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ